อลิสก็มาสิจ้า ใดๆแล้ว นางอลิสเนี่ย นางมาทุกคอนจ้ะ เพื่อนรักชอบไง เพื่อนรักชอบนาง นางก็จะมาแทบจะทุกคอน นางมาบ่อย เดี๋ยวนี้นางมาบ่อย นางนี่มันตัวดีนะ นางนี่มันตัวดี นางเป็นคู่แข่งของธนดล นางนี่แบบจริตนางได้มาก ใดๆแล้วบุ๋มชอบนะ <laughs> บุ๋มชอบนุกเล่นแบบเนี้ย ทุกคนโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย โอ้ชอบนางเล่นแบบจริตนางได้อะ จริตนางได้แล้วนางเล่นน่ารักอะ ไม่ใช่นางจะเป็นจริงนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก เอาสิ นางน่ารักนุกเขาแบบเล่นแบบเนี้ย มันดูน่ารักตะมุตะมิดูปลายแมนขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว <laughs> คือมันสลับตัวกันจริงๆนะสองคนเนี้ย แบบว่า เหมือนที่ แม่บีพูดอะว่าขออนุญาตเอ่ยชื่อแม่ ที่แม่ไปถามแม่เบนว่า แม่เบนกับแม่ต้นเนี่ย เขาจับลูกอะสลับกันหรือเปล่า ตกลงใครสลับกับใครอะไรอย่างเงี้ย คือปายอะจะเป็นลูกพ่อสมจิตกับแม่ต้น นุกจะเป็นลูกแม่เบนอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า น่ารักอะ ได้แล้วมันน่ารักบุ๋มชอบนุกเขาเล่นอะไรแบบเนี้ยแม่อลิสองค์เทพสามตาก็มาจ้า เขาตามใจกันแล้วเขาไม่เชิงกับตามใจเนาะเวลาเขาส่งมุกอะไรให้กันเล่นเขาเล่นหมดนะ อย่างลูกคงลูกคออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เขาให้เล่นเขาก็เล่นกันหมดเขาไม่มีแบบไม่มีกักใดๆแล้วขนาดนั้นยังมีดราม่าน้องเมื่อคืนนี้ เรื่องการเล่นคอนอะไรอย่างเงี้ยว่าน้องเล่นมั่ว โอ้ยจะเอาอะไรมากมาย มันก็ตาม feel อะ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันดราม่า ดูความน่ารักเราจะพูดแต่ความน่ารักของเขา แล้วพูดแต่ในสิ่งที่เราเห็น แบบนี้ดีกว่า ดูเขาเล่นกันสิมันน่ารักจะตายมันแบบ มันดูสดใส ดูแบบ มันไม่ต้องเฟกอะ เขาพยายามที่จะสร้างรอยยิ้มให้พวกเราอะ พวกเราก็โฟกัสแต่ตรงนั้นไม่ต้องไปโฟกัสอย่างอื่น น้องน่ารักมากทุกคนเมื่อคืนนี้ตามใจกันเล่นกันหยอกกัน ตามภาษาเขาอะ นั่นแหละเราดูแต่ความน่ารัก ชอบเธอฉันชอบเธออลิส ฉันชอบเธอเธอเล่นดีมากเธอแบบตามใจเพื่อนเก่ง
เจ้า โอ้ หลวงพ่อหลวงพ่อ
อะไร วันนี้คุณอลิสองค์ลงแล้วเหรอครับอลิสเอ้ย
เอ้ย
อลิสเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
พรุ่งนี้วันอะไร
วันพุธ วันศุกร์ วันศุกร์สีเขียวฮะ
วันศุกร์สีฟ้า
บอกไปชัวร์เด้อ วันศุกร์สีฟ้าฮะ
หวยงวดนี้ออกอะไร
อุ้ย
ช่วงนี้
บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาซื้อไป มันจะหมดตัวเอา
วันนี้พี่ที่มา หน้าเวทีน่ารักไหมลูก
น่ารักฮะ
แล้วคิดว่า พี่เขาเนี่ย หนีแฟนมาไหม
ไม่มีแฟนกันฮะ กูเริ่มขี้เดียดจะคล้องแล้วล่ะเอาดิ กูเริ่มขี้เดียดจะคล้องแล้ว
แสดงว่าพี่ๆที่อยู่หน้าเวทีโสดใช่ไหมลูก
โหดครับ
โอ้ย จากร้องเพลงอะไรครับ
ลงเรือน้อยลอยลมหนึ่งตับ
ลงเรือน้อยลำบักใหญ่ ไปคนเดียวกับผู้สาวเห็นพี่หัวโลนผมยาว ถือปืนสั้นกระบอกยาวๆขี่ม้าขาวตัวดำๆ
ลงเรือน้อยลอยลง พอถึงเมืองพลก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวเล็กนิดเดียว
ลงเรือน้อยลำบักใหญ่
ไม่ยอมกูเหรอเดี๋ยวโดนเดี๋ยว
สาว เอ็นพี่หัวโล้นผมยาว ถือปืนสั้นกระบอกยาวๆขี่ม้าขาวตัวดำๆ
พ่อ มื่อนี้กู
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กก็เด็กก็เข้าใจถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายเกิดมาชั้นใดขอให้ ตับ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 
ว้าว เดี๋ยวต่อแล้ว ตั้งใจว่าที่อ่อนแต่มันก็พอได้แต่มาเห็นยังไง เอา สมองกูว่าลืมแค่สักนิด
ช่วยร้องโดเรมีโดเรมีซอนลาทุกเวลาศึกษานาทีไม่ต้องจบวันเสียงดีต้องจบเพลงนี้อยากมีกันละกัน
โอ้ ไอตอนนี้มือนี่กูบ่ลื่น กูบ่ลื่นกูบ่ลื่นมือนี่กูบ่ลื่นครับ ขอโทษขอโทษ ไปเงาๆเลย
องค์เทพสามตามาดลใจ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 ป้า กำลังหาป่องขึ้นอยู่ องค์เทพสามตามาดลใจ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 องค์ ลุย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 
เมื่อกองกระเฉกูเป็นกระเทยให้ได้เลยเนาะ
ฉันภูมิใจภูมิใจที่เป็นกระเทยไฟสิเว่าจะได้สิเว่าจะได้ได้กาตามเรียกสอย่างสวยแบบอดทน นุ่มนุ่ม เอาเถอะ จื้อไม่ได้แล้ว ผม เมื่อกี้พี่ข้างหลังเขาบอกว่ามันร้องเพลงเพื่อชีวิตได้ด้วยนะ ร้องเพลงได้แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะไปประกันออกเอง
มันใช่หรือเปล่า ไม่หาเหตุไปทัวร์ไปเทียบเด้อ